ในยุคที่ความรู้ท่วมท้นขนาดนี้นะคะ อยากรู้อะไรแค่ถาม Google เราก็ได้คำตอบทั้งหมด ยังจำเป็นไหมคะที่เราควรจะต้องเป็นผู้รู้ หลายๆคนนะคะ พยายามลงทุนกับการเรียนเพราะอะไร เพราะการเรียนนั้นทำให้เรามีความรู้ค่ะ และมีใบปริญญามาเป็นตัวการันตีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก เพื่อการันตีว่าเรามีความรู้ หรือว่าไปเข้าคอร์สต่างๆ ก็ต้องการใบ certificate คำถามก็คือว่าแล้วใบปริญญาเหล่านี้ใช่สิ่งที่การันตีความรู้จริงๆของเราหรือเปล่า วันนี้นะคะเราจะหยิบยกเรื่องราวจากหนังสือมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ มารู้จักกันว่าผู้รู้จริงๆ หรือที่เรียกว่าพหูสูตนั้นเป็นอย่างไรค่ะ พหูสูตก็คือว่าผู้ที่มีความฉลาดรู้ มีความรอบรู้ค่ะ ใครที่จะขึ้นชื่อว่าเป็นพหูสูตนั้นจะมีสี่รู้ดังนี้นะคะ หนึ่งคือรู้ลึกค่ะ รู้ลึกนะคะก็หมายถึงว่ารู้เรื่องราวสาวไปหาเหตุในอดีตได้ มีความลึกซึ้ง เข้าใจที่มาที่ไป เช่น เมื่อคุณหมอนะคะเห็นอาการป่วยของคนไข้เนี่ยก็สามารถบอกได้ว่าเป็นโรคอะไร รวมถึงว่ารู้ด้วยนะว่าโรคนี้มีสาเหตุมาจากอะไรด้วยนะคะ หรือว่าช่างนะคะที่เขาเป็นช่างซ่อมรถนะพอเห็นอาการเสียแบบนี้ปุ๊บก็รู้ทันทีว่าชิ้นส่วนอะไรตรงไหนเสียหายนะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่าเป็นเพราะอะไร คนที่มีความรู้แบบนี้ค่ะ เรียกว่ารู้ลึก รู้ที่สองนะคะก็คือรู้รอบค่ะ คือเป็นคนที่ช่างสังเกต รู้สิ่งต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิประเทศดินฟ้าอากาศ หรือแม้แต่ว่าลักษณะคนในชุมชนต่างๆ เข้าใจความเป็นไปของเหตุการณ์ต่างๆรอบตัว รู้ในสิ่งที่ควรรู้นะคะ อันที่สามค่ะ รู้กว้าง รู้กว้างก็คือว่าสิ่งรอบตัวแต่ละอย่างที่เรารู้เนี่ยมันก็มีรายละเอียดเนาะ มีความเกี่ยวพันกันระหว่างสิ่งนั้นกับสิ่งนี้ รู้กว้างก็คล้ายกับรู้รอบ แต่ว่าจะเก็บรายละเอียดมากกว่านั่นเองค่ะ อันที่สี่นะคะ รู้ไกล หมายความว่ารู้ว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นอยู่จะส่งผลอย่างไรต่อไปในอนาคตนะคะ เช่น เห็นดินฟ้าอากาศแบบนี้ก็รู้ทันทีเลยนะว่าปีนี้เนี่ยพืชผลชนิดใดจะขาดแคลน หรือว่าเห็นพฤติกรรมของผู้ร่วมงานที่ไม่น่าไว้วางใจ ก็รู้ทันทีว่าเขากำลังคิดไม่ซื่อ หรือว่าพอเห็นตนเองนะคะ เริ่มย่อหย่อนการปฏิบัติธรรม ก็รู้ทันทีว่าถ้าทิ้งไว้แบบเนี้ย เดี๋ยวตัวเองจะเสื่อมจากกุศลธรรม หรือว่าจะเริ่มแพ้ใจตัวเองเป็นต้น ผู้ที่ประกอบด้วยความรู้ทั้งสี่อย่าง คือรู้ลึก รู้รอบ รู้กว้าง และรู้ไกล ทั้งทางโลกและทางธรรม จึงชื่อว่าเป็นพหูสูตค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูว่าคุณสมบัติของพหูสูตนั้นมีอะไรบ้างนะคะก็ประกอบด้วยกันห้าข้อค่ะหนึ่งคือว่าเป็นคนที่อ่านมากฟังมากนะคะมีนิสัยชอบฟังชอบอ่านชอบค้นคว้า อันที่สองนะคะคือมีความจำดีค่ะรู้จักจับสาระสำคัญจับหลักได้จำแม่นยำคนที่ความจำไม่ดีเนี่ยทราบไหมคะว่าอดีตชาติทำกรรมอะไรมานะอดีตชาติของคนที่ความจำไม่ดีนะคะก็มีเรื่องของการชอบพูดปดหรือว่าดื่มเหล้ามามากนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะถ้าปัจจุบันใครที่พูดปดนะพูดชอบพูดโกหกหรือว่ายังดื่มเหล้าอยู่นะคะก็ถ้าเลิกได้ก็จะดีนะคะความจำของเราก็จะได้ดีขึ้นแล้วชาติต่อไปก็จะได้เป็นคนที่มีความจำดีด้วยนะคะอันที่สามนะคะหลังจากที่เราอ่านมากฟังมากมีความจำดีแล้วอันที่สามค่ะท่องได้คล่องปากคือต้องฝึกท่องให้คล่องปากท่องจนขึ้นใจจำได้คล่องแคล่วชัดเจนเรียกว่าจำได้โดยไม่ต้องเปิดหนังสือไม่ต้องเปิดตำราเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะซึ่งเป็นความจริงแท้ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือเป็นอากาลิโกนั่นเองก็ต้องควรท่องไว้ให้ขึ้นใจนะคะจำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ส่วนเรื่องราวที่เป็นความรู้ทางโลกนะคะก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันจะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะมีงานวิจัยใหม่ๆมีการค้นคว้าใหม่ๆฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องราวที่เป็นวิชาการทางโลกเราก็อาจจะต้องเลือกจำนะคะเพราะความรู้ยังมีการเปลี่ยนแปลงค่ะหลังจากที่ฟังมากอ่านมากมีความจำดีท่องได้คล่องปากแล้วอันที่สี่ค่ะก็คือการใส่ใจแล้วก็คิดตรึกตรองค่ะสาวหาเหตุสาวหาผลให้เข้าใจพิจารณาจนเข้าใจได้บางคนนะคะมีความรู้คือแค่รู้จำนะแต่พอโจทย์มันพลิกแพลงก็ไม่สามารถตอบได้แล้วเพราะว่าไม่ได้เข้าใจจริงๆนะคะฉะนั้นพอรู้แล้วจำได้แล้วท่องได้แล้วต้องเข้าใจพิจารณาใช้ความคิดของเราเข้าใจมันให้ได้ด้วยนะคะและอันที่ห้าค่ะแทงตลอดด้วยปัญญาหมายความว่าเราจะต้องเข้าใจจนแจ่มแจ้งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติความรู้กับใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะซึ่งคุณสมบัติข้อนี้จะเกิดได้เต็มที่ต้องฝึกสมาธิอย่างจริงจังจนเกิดปัญญาที่สว่างไสวรู้เห็นสิ่งต่างๆไปตามความเป็นจริงนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเรามาถึงประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งค่ะมาดูกันซิว่า คนแบบไหนที่จะเป็นพหูสูตไม่ได้ คนแบบแรกนะคะหนึ่งนะคะเป็นคนราคะจริตเป็นคนขี้โอ่บ้ายอเจ้าแง่แสนงอนนะคะรักสวยรักงามพิถีพิถันจนเกินเหตุเพราะมัวแต่ใส่ใจกับการแต่งตัวความสวยความงามนะคะหรือว่ามัวแต่งอนอยู่ต่างๆเนี่ยนะก็ทำให้ไม่อยากจะใช้เวลามา ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะคะ กลุ่มนี้นะคะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แนะนำว่าให้แก้ด้วยการหมั่นนึกถึงความตายแล้วก็พิจารณาซากศพอสุภะเนืองๆเป็นต้นค่ะ กลุ่มที่สองนะคะที่เป็นพหูสูตที่ดียากนะคะก็คือกลุ่มของคนที่มีโทสะจริตค่ะหรือเป็นคนขี้โมโหฉุนเฉียวโกรธง่ายผูกพยาบาทมากมัวแต่คิดโกรธแค้นจนไม่มีเวลาคิดไตร่ตรอง พวกนี้นะคะให้แก้ด้วยการหมั่นรักษาศีลแล้วก็แผ่เมตตาเป็นประจำค่ะ กลุ่มที่สามนะคะคือกลุ่มคนที่เป็นโมหะจริตคือคนสะเพร่าขี้ลืมมักง่ายทำอะไรไม่พยายามไม่เอาดีทำแค่ว่าให้สักแต่ว่าเสร็จนะคือไม่เอาให้ดีเอาแค่เสร็จก็พอแล้วเป็นคนที่สติไม่มั่นคงนะคะ กลุ่มนี้ค่ะให้แก้ไขโดยหมั่นฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอค่ะห้านะคะกลุ่มคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตนเองค่ะไม่กล้าลงมือทำนะคะกลัวถูกติคอยแต่จะตามนะคะไม่อยากจะลงมือทำเพราะว่ากลัวว่าทำเดี๋ยวจะโดนติอยู่นั่นนะคะฉะนั้นกลุ่มนี้นะคะถ้าอยากจะเป็นพหูสูตต้องแก้ไขด้วยการที่จะทำอะไรทำให้มีมาตรฐานหรือคบคนที่เขามีมาตรฐานนะคะจะทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นค่ะ กลุ่มที่ห้านะคะคือกลุ่มของคนที่บ้าสมบัติหมายความว่าให้ราคากับทรัพย์สินนะคะมากกว่าความรู้ค่ะทำให้ไม่ขวนขวายในการแสวงหาสิ่งที่เสริมปัญญาเท่าที่ควรจะเป็นนะคะกลุ่มที่หกค่ะคนจับจดค่ะเป็นคนที่ทำอะไรเหยาะแยะไม่เอาจริงนะเพราะว่าเวลาจะศึกษาหาความรู้นะคะมันต้องใช้เวลานั้นต้องใช้ความอดทนใช้ความขยันต่างๆนะคะกลุ่มที่หกค่ะนักเลงสุราหรือว่าพวกขี้เมาต่างๆนะกลุ่มคนที่ติดเหล้านะกลุ่มนี้ก็จะขาดสติค่ะหมดโอกาสที่จะเรียนรู้ กลุ่มที่แปดนะคะกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆค่ะเป็นอย่างไรนะคะคือชอบเอิกเกริกสนุกสนานเฮฮาจนเกินเหตุค่ะแล้วก็ขาดความรับผิดชอบค่ะแปดกลุ่มนี้นะคะถ้าเราไม่แก้ไขก็ยากที่จะเป็นพหูสูตรหรือเป็นผู้รู้ที่ดีค่ะ มาดูต่อนะคะว่าและเราจะฝึกตนให้เป็นคนฉลาดรู้เป็นพหูสูตรได้อย่างไรบ้างนะคะหนึ่งค่ะให้ฉลาดเลือกเรียนแต่สิ่งที่ควรเรียนเพราะอะไรคะเพราะชีวิตของเรานะเกิดมามีเวลาจำกัดค่ะเราไม่สามารถเรียนรู้ทุกอย่างในโลกได้เราจำเป็นต้องเลือกเรียนค่ะสองนะคะตั้งใจเรียนสิ่งที่เราเลือกแล้วเนี่ยอย่างเต็มความสามารถอันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ในห้องเรียนนะคะแต่อย่างเช่นเรามาโครงการอบรมเราไปเข้า training course หรือว่าเรากำลังไปเรียนรู้นะกับคนที่เขามีความรู้อยู่แล้วต้องตั้งใจแล้วทำอย่างเต็มความสามารถค่ะสามนะคะมีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมออย่างที่บอกว่าความรู้โดยเฉพาะทางโลกเนี่ยมันมีการอัปเดตตลอดนะคะถ้าเราไม่กระตือรือร้นบางทีความรู้ที่เรารู้มันก็เก่าไปแล้วล้าสมัยไปแล้วนั่นเองค่ะ อันที่สี่นะคะต้องหาความรู้ทางธรรมควบคู่กับทางโลกไปด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรามีแต่ความรู้ทางโลกค่ะบางครั้งเราก็เอาความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดเนาะนะคะแล้วก็เกิดเป็นบาปเป็นกรรมที่ทำให้เราต้องมารับผลต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะเมื่อเรียนแล้วก็จำไว้อย่างดีเพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ คุยกันมาถึงตรงนี้นะคะ ในเรื่องของพหูสูตรค่ะ ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเราพึ่ง Google กันอย่างมากๆเลยนะคะ เราอาจจะคิดว่าโอ้เรามีความรู้เยอะแยะแค่ Search Google ก็เจอแล้ว แต่จริงๆแล้วเราต้องกลับมาถามตัวเองนะคะว่าเรารู้จริงไหม เรารู้ลึกหรือยัง เรารู้รอบ รู้กว้าง แล้วรู้ไกลหรือยัง รวมทั้งที่สำคัญค่ะ ความรู้ที่เรามีอยู่ มันเอาไปใช้ได้หรือเปล่า เมื่อโจทย์ต่างๆพลิกแพลง เราสามารถแก้ปัญหาสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า นะคะ ถ้าทำแบบนี้ได้เราก็ถือว่าเป็นผู้รู้เป็นพหูสูตร เป็นบุคคลที่ฉลาดรู้นั่นเองค่ะ สำคัญที่สุดนะคะ การนั่งสมาธิเป็นสิ่งที่เราต้องทำต่อเนื่อง เพราะพลังของสมาธินะคะ จะช่วยทำให้การเรียนรู้ต่างๆของเราจดจ่อแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ มีหลายงานวิจัยนะคะ ที่ยืนยันว่าพลังของสมาธิช่วยทำให้คนประสบความสำเร็จแตกต่างกัน เพราะคนที่มีพลังของสมาธิมาก ย่อมที่จะจดจ่อแล้วทำสิ่งนั้นได้ดีกว่านั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราต้องมาเป็นผู้ฉลาดรู้ รู้รอบ รู้ลึก รู้กว้าง รู้ไกล และที่สำคัญรู้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้ค่ะ